เลขอะไรเอ่ย เลขอยู่เนาะ เนี่ย 7ดูเลขนะ เลขอะไรเอ่ย นี่เลข3ก็เลข8ป่ะ38แต่ท่านผู้ชม นี่นะ ตอนนี้จะมาเลข3แล้วผมเห็นตรงนี้เป็นเลข7ไง731ก็เป็นไปได้นะเลขที่เลขตรงกันนะท่านผู้ชม เอาไว้พิจารณาสักตัวด้วยนะตัวนี้อาจจะเป็น เลข3
เลขสามอยู่นี้เลขสาม
นี่นะครับตรงนี้นะที่ผมวงกลมไว้นะนี่นะ เห็นไหม
นี่ละ8
5 8 1ชุดนี้มี 4เลข 3เลข 5เลข3เลข5เลข8
สามนะท่านผู้ชม เลขห้า เลขแปดเหมือนกัน
เลข8 อยู่ตรงไหนเลข8นี่
พี่เห็นเลขแปดตัวนี้ใช่ไหมล่ะ
เลข7ด้วยไหม7สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์ท่านผู้ชมเนาะก็ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสถานที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทางวัดจัดไว้ให้กับผู้ชมทุกท่านที่มาเดินเที่ยวแล้วก็ได้ถ่ายรูปกันท่านผู้ชมเนาะแล้วก็วันนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านจะขึ้นไปขอเลขอ่างน้ำมนต์ด้านบนท่านผู้ชมเนาะเป็นอยู่บนศาลาการเปรียญตรงนู้นนะท่านผู้ชมเนาะนู่นเห็นไหมหลังคานั่นนะเดี๋ยวเราจะเดินไปแล้วก็ไปขอเลขนะครับไปส่องอ่างน้ำมนต์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับว่าวันงวดวันที่1เดือน7เนี่ยจะได้เลขอะไรไปฝากท่านผู้ชมทุกท่านเอาไปสิเริ่มมีเลขเยอะเนี่ย
ใช่
5จริงๆตัวริมนี่ผมเห็นเหมือน5เหมือนกันนะ
ใช่เห็นไหม
เหมือน 5เหมือน 7 8ไม่แน่ไม่นอนท่านผู้ชมอาจจะเป็น5
แปด อ่าเอา
7 8ก็ได้3ตัวบนนู่นนะ
อ่า ใช่
ตัวนู้นตอนนี้เราเห็นเป็น5เนาะ
ใช่
5 7แล้วก็8ข้างล่างเป็น9 1มั้ง มีสิทธิ์
9
เลขไว้เนาะ มีลุงลงเลขไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะก็นี่พามาขอเลขกันท่านผู้ชมเนาะก็วันนี้ ใกล้โค้งสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม ใกล้จะเป็นวันที่ วันนี้29แล้วเนาะเดี๋ยวก็จะ30ละพาท่านผู้ชมทุกท่านมาขอเลขตรงนี้ดูกันว่าจะได้เลขอะไรฝากท่านผู้ชมทุกท่านเนาะเดี๋ยวจะขอเลขกับ แม่ศรีละวันกับแม่จันทิมาด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เอาแบบแผ่วเบาเลยนะเนี่ย แป้งไม่หลุดเลยนะเนี่ย อ้าว เออว่ะ นี่เหมือนมี5จริงๆอ่ะ เหมือนมี5อยู่ข้าง8จริงๆนะ
อืม
นะ
ใช่
นี่มันเหมือนมี5อยู่ข้าง8นะท่านผู้ชมเห็นไหม
ตัวนี้ตัวเล็กเลยอะ
นี่ตัวนี้ เออเนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ยเห็นไหม แล้ว <laughs> ลุงเห็นไหม
เห็น
เห็นนะ
ห้าตัวเล็กแปดตัวใหญ่
ท่านผู้ชมมันเหมือนมีเลข5อยู่ข้าง8นะ โอ้ไฟก็ได้เนาะ เอ้าแบบนี้แหละท่านผู้ชมนูนๆขึ้นมาให้เห็นกันเป็นไง มีอะไรไหม มีอะไรให้เห็นไหมแบบนี้85ใช่ครับเห็น85เหมือนกัน185ก็มีสิทธิ์นะก็เห็น1อยู่ข้างหน้าเหมือนกัน786 786นะครับ85นะครับน่าจะมี ไวๆครับมี2ใบรออยู่แต่ มาชมครั้งที่แล้ว35ใช่ไหม ยืนยัน398ครับ358นะครับ2นะครับคุณณรงค์ศักดิ์สวัสดีครับสวัสดีคุณ ณรงค์ศักดิ์นะครับก็358เหมือนกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ358กล้องมันเป็นไรเวลาไลฟ์สดมันชอบเป็นแบบนี้มันดึงไปดึงมาท่านผู้ชมมันไม่โฟกัสให้นะ คุณลาตีบอกเลข85อยู่ติดกันใช่ครับเมื่อกี้เห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกัน85ออกไปข้างนอกละปะ
ได้ทำด้วยสภาอยู่นะ
ท่านผู้ชมเนาะเข้ามาที่นี่ก็จะรู้สึกหวาดๆนิดนึงนะท่านผู้ชมเนาะ
แล้วมาตะเกียนเรามันจำเป็นไม่ได้ ญาติโยมจะพาลูกหลานที่ช่วงใกล้จะเปิดเทอมวันที่1 กรกฎาคมบอกว่า
วัดนี้นี่ท่านผู้ชมดูดิ ดูดิดูดิเอาเข้าร่มเลยดิ เด็ดมาเลยได้ไหม
เดี๋ยวต้องเรียนหรอกเดี๋ยวนู่น86เห็นไหมเนี่ย
เห็นไหมท่านผู้ชม
นี่
เห็นมาด้วยความบังเอิญอีกแล้วมาด้วยความบังเอิญอีกแล้ว
อันนี้แปด อันนี้เลขหก
อ่ะดูดีๆนะนี่8 6มีตัว5เห็นไหมเห็นตัว5ไหม8 6 5ป่ะเลขไหม เห็นเลขหรือเปล่าครับนี่เห็นไหมนี่เห็นไหม มีใครเห็นเลขเปล่า เน็ต มันช้าหรือเปล่าเนี่ย ทุกคนไม่ได้ดูไม่ดูตามไม่ทันแล้วมั้ง
5 ใบ
เอาตัวเดียวเอาอันนี้แหละ ท่านผู้ชมเห็นยัง เลขเยอะเลยนะเนี่ย
แค่สองเลขนะ
หักมาเลยท่านผู้ชม
โอ้โหดูดิหักใหม่เนี่ย
ท่านผู้ชมดูนะนี่ อุปกรณ์หมุน เห็นไหม
เนี่ย
เอาจับไว้เอาจับไว้ เห็นไหมท่านผู้ชมโอ้เล็บกระดำดำดอกเด้อ เห็นไหม
ไม่เห็น
นี่8เลข6เห็น5ไหมเงาเงาเห็นไหมสารแอดจังเลย ครับผมครับนะเดี๋ยววางให้ท่านผู้ชมได้ดูนะนี่เอามาวางตัวนี้ เห็นไหม พูดเยอะไปสัก เอานี่มาเอานี่มา ส่องตัวนี้ให้ดูท่านผู้ชมนี่ นี่นะ ไม่เห็นเลย อ้าวใครที่รอชมเมื่อกี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เลขใบโพเด้อนี่ไหม ท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมครับนี่นะ เห็นไหม เห็นหรือเปล่าใครเห็นพิมพ์เลขครับใครเห็นพิมพ์เลขมา เนาะเลขใบโพท่านผู้ชมเนาะ เลขใบโพจุดนี้เป็นอย่างไรบ้างมีใครเห็นบ้างท่านผู้ชม มันหลุดหรือเปล่าตอนนี้ไม่มีใคร
เอาขอเรียนเชิญนะครับคุณพี่คุณหนูคุณน้องคุณน้า
เห็นไหมครับเห็นไหม
มีโอกาสมาร่วมทำบุญทำกุศลกันมาร่วมเจ้าภาพ
ว่าเห็นตัวนี้เป็นเลข5นะครับเลข5ไหม เดี๋ยวลงมาเป็นเลข5นะ
20 บาท50 บาททำกันได้ลูกมีน้อยทำน้อย
เอาโทรหาพี่เล็กพี่เล็กไปแล้ว
การบุญการกุศลที่เกะกะไม่ได้เกรงกันนะ
เห็นเลข5 ด้วยหรือเปล่า
เราทำด้วยกำลังทรัพย์ทำด้วยกำลัง
28
ทำแล้วเกิดความสุขกันเองจะได้ทำบุญกันที่ไหนครับลูกหลานมาแล้ว
เห็น 70แล้วครับเห็น 70เหรอ ใช่ครับเห็นเนาะเนี่ยเลข 5นะตรงเนี้ยเป็นเลข 5นะท่านผู้ชมนะ
ขอท่านจะมาชมดูแก่พุทธกายต่างๆ ไป
865นะ
สายเข้าของร้านค้า
เอาดูดีๆนะ ใครรับชมอยู่มันลงสุดไม่ได้นะท่านผู้ชมเนาะ
เรามาร่วมทำบุญทำกุศลกันที่ประจำ
นั้นนิ่งสุดแล้วเนี่ยนิ่งสุดแล้ว
ทำชื่อกันไว้ กันไว้
ตอนนี้ร้อนมากเลยท่านผู้ชม
ใส่ชื่อนามสกุล
อยู่ใช่ไหมมีเลขอะไรครับพี่ได้เลขอะไรอยู่บางคนก็เจอก็ไม่ค่อยทักนะท่านผู้ชมเนาะก็ขอขอบคุณพี่เขาด้วยที่ทักเราอยู่ตอนนี้ท่านผู้ชมเนาะขอขอบคุณ
อ่านั่นแหละ มาด้วยกันนี่แหละ
เห็นไหมเอา
ยังไม่ได้เขียน
ลองส่องดูสิ ตอนนี้พี่ยังเห็นเลยนะ53 58เลย
เอาพี่เห็น53ใช่ไหม
53กับ58นี่ไงตรงเนี้ยเห็นได้เลย อันนี้เลข 5นะ
อ๋อ อือฮะ
อันนี้เลข8หรือเลข3นะจ๊ะ
อ๋อนี่ไงอองอยู่ตรงนี้ไงเลข5
มันชัดเจนนะ
เลข5ตรงนี้นี่เลข8
มันชัดเจนนะ
อ๋อ
เลข5 53มีคนเห็น53อีก
แต่ในกล้องไม่รู้ว่าเห็น
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมพร้อมลาพร้อมกับพี่น้อง <laughs> นะครับก็วันนี้ ไปไหนแล้วเนี่ยท่านผู้ชม <laughs> ลองจับให้หน่อยสิ เดี๋ยวลาพร้อมกับพี่น้องตรงนี้แล้วกันเนาะ ท่านผู้ชมเนาะวันนี้เราก็มาที่นี่เนาะก็ต้องขอลาท่านผู้ชมกับแฟนคลับอีกหนึ่งคนท่านผู้ชมเนาะต้องขอขอบคุณที่ยังจำแล้วก็ทักทายกันได้ท่านผู้ชมเนาะต้องขอขอบคุณด้วยครับขอบคุณครับครับแล้ววันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมตรงนี้เนาะก็ยังไงให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับโชคด้วยนะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้เงินใช้แล้วกันเนาะงวดนี้ที่วัดทับปะกรานครับขอบคุณครับ
จ้า
บ๊ายบายครับผม ครับ
โอเคสวัสดีครับ
ครับสวัสดีพี่กลับแล้วครับผม
จ้าปลอดภัยนะ
ครับ ครับผมไปหวังว่ารถจะไม่เสียท่านผู้ชมเดินทาง <laughs> ไปท่านผู้ชม ครับสวัสดีครับ ไปท่านผู้ชมเดินทางกลับแล้วนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปโอหน้าสวัสดีครับ